สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเราอยู่ในเรื่องของการเอาชนะจัดการกับความหดหู่ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของชีวิตเอลียานะครับเอลียานั้นหดหู่มาก จนพร้อมที่จะตายเขาร้องขอความตายจากพระเจ้าและเรารู้ต่อมานะครับว่า ในหลายๆสถานการณ์นะครับเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราทั้งหลายก็หดหู่นะครับเราทั้งหลายซึมเศร้าตกใจเรากลัวพี่น้องโปรดอย่าลืมนะครับอารมณ์ของเรามีสาเหตุมาจากความคิดของเราถ้าเราอยากจะกำจัดอารมณ์ร้ายๆอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธอารมณ์ต่างๆ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ เมื่อวานนี้จบลงด้วยพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สองนะครับการเปลี่ยนจิตใจนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกโดยอำนาจฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเมื่อเรารู้ความจริงนี้เราต้องยึดหลักของพระคัมภีร์พระเยซูตรัสว่าจงรับรู้ความจริงความจริงจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท ความจริงจะปลดปล่อยเราจากความซึมเศร้าได้เมื่อเราเปลี่ยนความคิดนะครับถ้าเรามองสิ่งต่างๆจากมุมมองที่ถูกต้องอาจจะเป็นความคิดแบบโพสิทีฟก็ดีหรือแม้กระทั่งในบางสถานการณ์นั้นคิดบวกยังไงก็บวกไม่ได้อยู่ดีพี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าพระเจ้าช่วยเราได้ครับพระเจ้าสามารถจะเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติ ที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ผมอยากจะเป็นพยานถึงชีวิตของผมเองครับหลายๆครั้งทีเดียวเมื่อเราคาดหวังสูง แล้วไม่ได้พี่น้องครับเราก็ซึมเศร้า เราก็ท้อแท้ใจ หลายๆครั้งเราตั้งใจทำในสิ่งที่ดี แต่ มีบางคนก็ตีความไปว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี พี่น้องครับนั่นคือความผิดหวัง นั่นคือเกิดจากคนที่เราเคยให้ความเคารพนับถือ เราเคยยกย่องแต่กลับมาทำร้ายทำลายเราพี่น้องครับเราต้องเปลี่ยนความคิดครับผมเองได้รับการหนุนใจจากน้องคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เป็นเรื่องปกติ นี่เป็นเรื่องธรรมดาทำงานที่ไหนก็อย่างนี้แหละเพราะว่าเรากำลังทำงานกับคนคนนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ คนเรานั้นพึ่งพาไม่ได้ตลอด คนเรานั้นไม่สามารถไว้วางใจได้ในทุกๆสถานการณ์ มีแต่พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่ ทรงเป็นที่ไว้วางใจของพวกเราได้ในทุกๆสถานการณ์และเราพึ่งพาได้ในทุกเรื่องเราสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์ในการเปลี่ยนความคิดของเราได้พี่น้องครับวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนความคิดอารมณ์ก็คือเปลี่ยนวิธีคิดครับวิธีคิด นะครับในวันนี้นะครับเราจะดูวิธีการบางอย่างที่จะทำให้วิธีคิดของเราเปลี่ยนหรือนะครับผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์นะครับบทที่สิบเก้าข้อที่สามถึงข้อที่สี่ หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสามและสี่โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และเมื่อมาถึงเบเออร์เชบาเขตยูดาห์แล้ว ท่านก็ละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่นแต่ตัวท่านเองเดินทางเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่งท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียวและทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่าพอกันทีข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสียเพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษพี่น้องครับต่อไปนี้นะครับเราจะพบกับสี่ประการซึ่งวันนี้จะได้ประการแรก ความผิดประการแรก ที่ทำให้เราจมอยู่กับความซึมเศร้านะครับ และเป็นความผิดเดียวกัน กับเอลียาเช่นเดียวกัน และนั่นก็คือ เราสนใจแต่อารมณ์ของตัวเองมากกว่าข้อเท็จจริง เรากำลังสนใจให้ความสำคัญเรากำลังสปอย อารมณ์ของเราครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวอย่างนี้ครับว่า ท่านทูลขอทูลขอพระเจ้าครับ ให้ตัวท่านตายการปล่อยอารมณ์ของเราเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกระแสแห่งอารมณ์นั้นก็คือความสนใจความสนใจในตัวเองความสนใจโดยเอาตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางพี่น้องครับเราเอาแต่อารมณ์ของเรามากกว่าข้อเท็จจริงนี่แหละครับคือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอถ้าใครที่เอาแต่อารมณ์นะครับมากกว่าความคิดมากกว่าข้อเท็จจริงมากกว่าความจริงคนนั้นสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงมากเลยครับที่จะเกิดความซึมเศร้าหดหู่ครับและอย่าลืมนะครับถ้าเราเป็นอย่างนี้บ่อยๆเราอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปได้จากอาการนะครับที่หายเองได้กลายเป็นโรคครับที่ต้องการ รับการรักษาเพราะฉะนั้นการจดจ่อสำคัญครับการโฟกัสสำคัญถ้าเรามัวจดจ่อว่าเรารู้สึกอย่างไรมากกว่าจดจ่ออยู่กับความเป็นจริงเราก็จะแพ้ครับเราก็จะเกิดอารมณ์หดหู่ซึมเศร้าได้พี่น้องครับเอลียารู้สึกเหมือนกับคนล้มเหลวเพราะอะไรครับเพราะเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวที่ทำให้เขาตกใจกลัวก็คือพระนางเยเซเบล ขู่จะฆ่าเขาครับและการขู่นะครับมันจริงจังมาก เอลียานั้นก็ได้แต่คิดในใจครับว่า ตัวฉันนั้นมันขี้ขลาดเหลือเกิน ตัวฉันกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมตัวฉันต้องวิ่งหนีมาถึงที่นี่ ด้วยเหตุนี้นะครับ เขาจึงรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนกับคนขี้แพ้เป็น loser เขาจึงทึกทักว่า ชีวิตของเขานั้นทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดแท้จริงแล้วพี่น้องว่าชีวิตของเอลียานั้นล้มเหลวจริงเหรอไม่ใช่ครับเขาชนะมาตลอดแต่เนื่องจากว่ากระแสอารมณ์นะครับพายุแห่งอารมณ์นั้นก็ทำให้เขานั้นไม่ได้โฟกัสไม่ได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นแม้ว่าในอดีตนะครับก็อาจจะเห็นถามว่าอะไรบังตาเขาอยู่ก็คือกระแสแห่งอารมณ์ครับความขุ่นข้องหมองใจ ความกลัวที่มันเหมือนกับเป็นคลื่นลูกใหญ่เป็นเหมือนกับกระแสน้ำ ที่มันพัดจนกลบทับ ชีวิตของท่าน ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ เราอาจจะทึกทักว่าความล้มเหลวนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งนี้สิ่งนั้น นี่ครับคือ ทางจิตใจนะครับทางจิตวิทยาเรียกว่าการให้เหตุผลทางอารมณ์อันนี้ครับอันตรายครับการให้เหตุผลทางอารมณ์ของเราที่ฉันมีอารมณ์แบบนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเข้าข้างตัวเองอันตรายมากครับเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกที่ เกิดจากความคิดที่ว่าก็ฉันรู้สึกอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นจริงแน่ๆเลย พวกนี้จะเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาราอะไรต่างๆที่หลังจากการแสดงหรือว่านักกีฬาหรือแม้กระทั่งนักดนตรีนะครับเป็นตัวอย่างเพราะอะไรครับเพราะว่าคนเหล่านี้ครับรู้ว่าบ่อยครั้งหลังจากการแสดง พวกเขาจะรู้สึกเหมือนกับล้มเหลวไปแล้ว พี่น้องครับ แต่พวกเขาก็รู้ดีนะครับ ว่าเขาจะต้องหัดฝึกฝนไม่ใส่ใจกับความรู้สึกเหล่านั้นเพราะว่า ความรู้สึกนั้นอาจจะไม่จริงก็ได้ความรู้สึกนั้นไม่จริงเสมอไป เพราะฉะนั้นความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับความรู้สึกไม่ใช่ความจริง และก็ไว้ใจไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง แต่งงานกับผู้หญิงแต่เช้าวันหนึ่งผู้ชายตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าที่รัก คุณรู้ไหมผู้ชายคนนี้พูดกับภรรยาเขานะครับว่าผมไม่รู้สึกว่าแต่งงานแล้วเลยแต่ภรรยาก็ตอบครับบอกว่า ไม่สำคัญหรอกเพื่อน คุณได้แต่งงานแล้วจริงๆพี่น้องครับหลายๆครั้งทีเดียว เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าเรารู้รู้ว่าเราจำเป็นต้อง เข้าใกล้พระเจ้า แต่บางครั้งบางคราว กระแสอารมณ์นั้นบอกกับเราว่า เราผิดหวังพระเจ้าในหลายๆเรื่องหลายๆราว เราคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ เราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกใกล้ชิดพระเจ้าตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วข้อเท็จจริงคืออะไรครับข้อเท็จจริงแล้วพระเจ้าอยู่ในเราเลยครับและไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ไกลจากพระองค์นะครับ หลายครั้งบางคนก็บอกว่าผมไม่รู้สึกว่าผมเป็นคริสเตียนตลอดเวลา แต่ผมก็เป็นคริสเตียน บ้างเป็นบางครั้งบางคราว เนี่ยครับคือความผิด ที่เกิดจากความรู้สึกครับการเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าหรือไม่เป็นนั้นมันไม่เกี่ยวกับการรู้สึกว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่มันเกี่ยวกับความจริงครับที่เกิดจากพระวจนะของพระเจ้าเพราะฉะนั้นความรู้สึกมักจะโกหกเราได้ตลอดเมื่อเราจดจ่อที่ความรู้สึกมากกว่าความจริงเราก็จะเจอปัญหาครับตัวอย่างครับหลังจากที่เราทำผิดในเรื่องหนึ่งเราก็มักจะมีแนวโน้มรู้สึกใช่ไหมครับว่าเหมือนว่าชีวิตของเราล้มเหลวหมดอันนี้ครับคือความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องแล้วก็นำไปสู่ความคิดที่ไม่ถูกต้องแท้จริงแล้วพี่น้องครับทุกคนมีสิทธิ์ทำผิดนะครับเราก็ทำผิดพลาดในหลายๆเรื่องแต่เราไม่ใช่เป็นคนล้มเหลวนะครับนักจิตวิทยาส่วนมากเชื่อว่ากุญแจสำคัญสำหรับสุขภาพที่ดีก็คือคนคนนั้นต้องหมั่นเปิดเผยความรู้สึก คนคนนั้นต้องรู้สึกตัวเองได้ คนคนนั้นต้องมีช่องทางการระบายอารมณ์ความรู้สึกออกมาเอามันออกมาครับโพงมันขึ้นมาครับแต่ยังไงก็ตามนี่ไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์เพราะความรู้สึกไว้ใจไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลาที่เรารู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคน มันก็เป็นเพียงแค่ชั่วคราวหรืออาจจะเป็นยาวนานอันนี้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รู้สึกอย่างนี้อย่างนั้นแต่ความจริงจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นตามที่เรารู้สึกหรือไม่พี่น้องครับต้องระมัดระวังครับเพราะความรู้สึกนั้นไว้ใจไม่ได้พี่น้องครับผมอยากจะจบวันนี้ครับว่า เมื่อเราอ่านพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบสองนะครับความจริงจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไทเราต้องติดต่อกับความจริงครับเราต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าความคิดต้องอยู่เหนือความรู้สึกนะครับอย่าปล่อยให้ความรู้สึกอยู่เหนือความคิด ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกอยู่เหนือความคิดเราจะ ซึมเศร้าหดหู่ขอพระเจ้าเสริมกำลังช่วยเหลือพวกเราอาเมน
สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ คือได้อยู่กับพระเยซู ผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ผู้เดียวที่ข้าสรรเสริญ ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิด ข้าได้รับการฟื้นใจ มีกำลังเรียวแรงขึ้นใหม่ เติมเต็มสิ่งที่หายไป ข้ารักพระเยซู ผู้เป็นความหวังของข้า ทรงดูแลทุกครา ในยามที่ข้าท้อใจ ทรงช่วยเหลือทุกความต้องการ สิ่งดีๆพระองค์ประทาน สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ คืออยู่กับพระองค์ ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิด คือได้รับการฟื้นใจ มีกำลังเรียวแรงขึ้นใหม่ เติมเต็มสิ่งที่หายไป ข้ารักพระเยซู ผู้เป็นความหวังของข้า ทรงดูแลทุกครา ในยามที่ข้าท้อใจ ทรงช่วยเหลือทุกความต้องการ สิ่งดีๆพระองค์ประทาน สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคืออยู่กับพระองค์ ขอเพียงได้นมัสการ อยู่กับพระองค์ทุกวันคืน ขอเพียงได้นมัสการ อยู่กับพระองค์ทุก วันคืน ข้ารักพระเยซู ผู้เป็นความหวังของข้า ทรงดูแลทุกครา ในยามที่ข้าท้อใจ ทรงช่วยเหลือทุกความต้องการ สิ่งดีๆพระองค์ประทาน สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคืออยู่กับพระองค์